พวกมึงกูเจอใน TikTok เขาซื้อที่กับพระแม่ธรณีด้วยเงิน 9 บาท อันดับแรกใช้เหรียญบาท 9 เหรียญนะ ใส่ไปในถุงแล้วก็ไปขุดหลุมกลางที่แจ้งนะ ตรงไหนก็ได้ของบ้าน กูก็ไปขุดเจอเลยจ้ะ รากไม้ สายมูเตลูอย่างกูไม่พลาดเรื่องนี้แน่ๆ อะ เอาเงิน 9 บาทใส่ไปในหลุมแล้วก็กลบกลบกลบนะ นี่คือการขอซื้อที่ดินกับพระแม่ธรณีนะ เพื่อให้อยู่บ้านแล้วสงบร่มเย็น ทำมาค้าขายดี เปิดทรัพย์ เปิดดวง เปิดลาภ จุดเสร็จแล้วก็ท่องนะโมสามจบ แต่มึงอยากขออะไรมึงก็ขอเลยนะ ขอให้หนูถูกหวยด้วยเถอะงวดนี้ พอเสร็จแล้วก็ปักธูปข้างๆหลุมที่ขุดเมื่อกี้นะ ดูมือเก่งเลยจ้ะ เพราะกลัวขี้ธูปหล่นใส่ พอธูปหมดแล้วก็ลาพระแม่ธรณีนะ ว่าขอเงิน 9 บาทนี้ไว้เป็นขวัญถุง ไว้เป็นเงินมงคลในการทำมาค้าขาย นี่ เห็นไหมที่กูห่อก็เพราะอย่างนี้แหละ กูกลัวเปอะ เสร็จพิธีแล้วกูก็เอาเงิน 9 บาทมาใส่ในถุง เป็นเงินขวัญถุงของกูนะ เงินมงคลแหละ งวดนี้กูต้องถูกแล้วล่ะ เก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงนะ แล้ววันที่กูรอคอยก็มาถึง วันที่ 1 ตุลาคม สลากกินไม่แบ่งของรัฐบาลแบ่งกูแล้ว 83 จ้า สองตัวสองใบเนาะๆ นี่กูอยากขี่แบบนี้มาตั้งนานแล้วนี่